สวัสดีค่ะ ขออนุญาตมือเดียวนะ เหมือนเดิมค่ะก่อนรับฟังข้อมูลมวย <laughs> ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆผู้สนับสนุนรายการนะพักยก 24 หรือ PK24 add ID ไลน์มาหรือจดติดกระเป๋าไว้เป็นทางเลือกใหม่ของคนมวยนะคะ @py24 @py24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ
อัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกจ้าวมวยไทยนะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD เวลา 12:15 น.ถึง 14 น.ตามเวลาเดิมทุกวันเสาร์นะคะ คู่ที่ 1 วาซอฟสอกิจรุ่งโรจน์เจอกับยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุง คู่นี้พิกัดชก 113 ปอนด์และคู่ 2 เพชรเรนูเกียรติธงยศ เจอกับยอดอุดร BS มวยไทย คู่นี้พิกัดชก 118 ปอนด์และคู่ 3 คู่เอกของรายการนะโวคองพักยก 24 เจอกับเพชรเมืองศรีทีเด็ด 99 พิกัดชก 133 ปอนด์และคู่ที่ 4 ฉัตรเพชรเกียรติธงยศ เจอกับเนรมิตทุ่งสงมวยไทย พิกัดชก 115 ปอนด์นะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะ วันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ คู่ที่ 1 นะคะ เริ่มเลยดีกว่านะคะ วาซอฟอินมาเลเซียนะคะ เจอกับยอดขุนทัพนะพิกัดชก 113 ปอนด์ เป็นนักชกอายุ 21 ปีนะส่วนสูงว่าได้ 166 เซน เป็นมวยมาเลเซียนะ การผ่านมวยน้อยกว่าคู่ต่อสู้นะ 30 ครั้ง เป็นมวยฝีมือนะ ซ้อมที่เดชรัตน้ำหนักไปปล่อย 58 กิโลนะคะ ก็เวทที่ชกแล้วเก่งวันนี้ชกในเวทเก่งนะ 112 ไม่เกิน 127 ปอนด์ วันนี้ชก 113 ปอนด์นะ เจ้าวาซอฟอินมาเลหรือเจ้าวาซอฟ วันซอฟอินมาเลเซีย คนคนเดียวกันนะคะ ก็เป็นมวยมีวินาทีทองนะ การผ่านมวยน้อยกว่า 3 ฟอร์มล่าสุดของ 2 ฟอร์มล่าสุดที่เขาโชว์ขึ้นมาในข้อมูลนะคะ ล่าสุดก็แพ้เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยที่ศึกจ้าวมวยไทยนะ ก่อนแพ้เพชรธันวาก็มาชนะน็อกยก 1 นะคะ วันนี้เจอกับมวยรุ่นพี่ 28 ปีนะส่วนสูง 169 เซนสูงกว่า 4 เซนนะคะเจ้ายอดขุนทัพ พยัคฆ์เมืองลุงนะคะ ก็ส่วนสูงว่าได้ 169 อายุ 28 ปี เป็นมวยมาจากอำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง การผ่านมวยดีกว่านะ กว่า 100 ครั้ง เป็นมวยเข่าอาชีพ มวยฝีมือผสมผสานกันนะคะ ซ้อมที่พยัคฆ์เมืองลุง จังหวัด พัทลุง น้ำหนักปล่อยๆ 52 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 112 ไม่เกิน 114 ปอนด์ วันนี้ชกในเวทเก่งนะคะ 113 ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดี ปล้ำรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงดีนะคะ การผ่านมวยดีกว่า 30 3ฟอร์มล่าสุดนะคะของ
ครั้งนะมุมแดงส่วนน้ำเงิน100 ครั้งนะคะ
เจ้ายอดขุนทัพนะ เคยชนะน็อกยก 1 เพชรตาขุนเสาพงอมรที่ศึกท่อน้ำไทย 114 ปอนด์นะ เมื่อเดือน 9 ปี 6 แล้วก็มาชก 112 ปอนด์เมื่อเดือน 9 ปี 6 นะ มาแพ้คะแนนเหนือแสนชัยมวยไทยเจ้าลำโขงนะ แล้วก็กลับมาไฟล่าสุดที่หายไปมาชกไว้เดือน 2 ปี 68 นะคะ ก็ ชนะคะแนนเพชรโนนสังเกียรติธงยศได้ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่ 2 วันนั้น ก็ต่อน้ำหนักให้เพชรโนนสังนะ ก็ 1 ปอนด์ไม่เป็นผลแล้วก็มองว่าเก่าเกมหายไปนานมาโชว์ไฟแรก ถือว่าดีนะ วันนี้เจอกับมวยมาเลเซียมีวินาทีทอง มองว่าความหลากหลายมวยฝีมือ ยอดขุนทัพเอาอยู่คู่นี้ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะ ชอบก่อนช่าง คู่ที่2นะคะเพชรเรนูเกียรติธงยศเจอกับยอดอุดร BS มวยไทยคู่นี้พิกัดชก118 ปอนด์นะคะมุมแดงนะคะก็เป็นเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะการผ่านมวยน้อยนะแต่เก่าเกมนะคะอายุ16ปีส่วนสูงวัดได้170 เซนนะคะก็ห่างเวทีกว่า1เดือน7วันนะคะก็ถือว่าความพร้อมดีนะคะเป็นมวยจากนครพนมการผ่านมวยแค่23ครั้งนะแต่ฝีมือมวยนะบู๊สู้ดีแล้วก็เก๋าเกมนะก็วินาทีทองน็อกมารวดนะคะเป็นมวยเข่าทรงบูนะซ้อมที่เกียรติธงยศจังหวัดนครพนมน้ำหนักไปปล่อย 57.5 นะคะเวทที่ชกแล้วเก่ง 117 ไม่เกิน 126 ปอนด์นะคะวันนี้ก็ชกในเวทเก่งนะซ้อมที่เกียรติธงยศนะคะเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าแทงฟันศอกดีนะเดินติดดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะหัวจิตหัวใจดีนะก็ดูจากฟอร์ม วันที่เขาสู้กับเจ้าอะไรนะยอดโอทีนะคะก็ โดนสับหน้าโดนอะไรหน้าแต่เขาก็ไม่หล่นไม่ร่วงนะสู้กับมวยเก๋ามวยกระดูกนะแต่เขาได้สูงได้ยาวนะก็เอาชนะไปได้นะถ้ามวยหัวใจไม่ดีน่าจะ ยอดโอทีหัวใจดีกว่าเก๋ากว่าแค่เขาตัวเล็กกว่านะวันนั้นผ่านนะหนูเห็นเก่งนะคะหนูก็ เลยชื่นชอบตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเจ้าเพชรเรนูนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะก็เคย แพ้คะแนนคฤหาสน์ท5พยัคฆ์ที่มวยไทยพันธมิตรนะ119 ปอนด์นะคะแล้วก็มาชก119 ปอนด์อีกครั้งมาชนะยอดโอทีนะคะส.บุญมีฤทธิ์ไฟเนี่ยที่หนูเห็นนะก็ถือว่าหัวจิตหัวใจดีผ่านนะคะ แล้วก็ล่าสุด120 ปอนด์มาแพ้คะแนนซันวิโอต่อย้ำสวนที่ศึกเจ้ามวยไทยหนูมองว่าไม่แพ้เบียดนะออกใครก็ได้นะคะ ก็วันนี้นะมาเจอกับ ยอดอุดรนะคะมวยเก่ารุ่นพี่นะถือว่าเบอร์มวยดีนะถ้าเทียบกับการผ่านมวยของเขานะ ยอดอุดร vs มวยไทยนะ เบอร์เขาน่าจะมานานแล้วอะมันเขาจะใช้หลายชื่อนะอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะเพชรอนุวัฒน์หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ไฟต์ล่าสุดโชว์ไว้ดีนะคะหนูก็ติดใจอยู่นะคะอายุ27ปีนะมวยเก๋านะส่วนสูงนะเตี้ยสั้นกว่ากัน10เซนนะ160เซนนะคะวัดได้เป็นมวยจากอาจสามารถ101การผ่านมวยดีกว่าเยอะนะ100ครั้งเป็นมวยครบเครื่องนะก็บางครั้งก็ชกดีบางครั้งก็ แล้วแต่ทางมวยนะบางทีเจอที่เข้าทางเขาเขาก็ชกโชว์ไว้สวยนะไฟต์ล่าสุดนะคะที่ผ่านมาหนูก็กินเต็มนะคะก็ซ้อมที่ BS มวยไทยยิมน้ำหนักปล่อยๆ56กิโลเวทที่ชกเก่ง116ไม่เกิน123ปอนด์นะคะวันนี้ชกในเวทเก่งนะเจ้าเพชรอนุวัฒน์ตอแย้มสวนหรือเจ้าฉลองชัยเลยค่ะก็8ริ้วนี่ถ้าชื่อฉลองชัยหนูจะจำได้นะเป็นมวยเตี้ยสั้นฝีมือจัดจ้านแข้งซ้ายแรงขวางหน้าแทงแรงดีศอกสวนอันตรายนะมีวินาทีทองนะถ้าเขามาดีแบบเต็มร้อยร่างกายดีนะคะแต่ตัวเตี้ยชกกับใครเสียเปรียบนะคะแต่เก๋ากระดูกแข็งโป๊กนะสามฟอร์มล่าสุดเคยชนะโชคดีแม็กจันดีนะที่พลังใหม่ช่วงที่2 114ปอนด์แล้วก็มาชก116ปอนด์นะมาแพ้น็อกยก3ให้กับโชคดีนะที่มวยดีวิถีไทยล่าสุดนะ114ปอนด์ต่อให้ เดชอนันต์116ปอนด์2ปอนด์ไม่มีผลไฟเนี่ยหนูลุ้นโหยตื่นเต้นมากๆโชว์ไว้สวยนะคะก็เก๋าเอาอยู่นะก็ต่อ2ปอนด์ไม่มีผลนะวันนี้เจอกับมวยรุ่นน้องผ่านมวยมา23ไฟต์เองนะคะแต่ หัวใจดีแล้วก็สูงยาวกว่ากันนะคู่นี้แล้วแต่ชอบหนูชอบไปที่มุมแดงค่ะ ก็การผ่านมวยน้อยกว่าเสียเปรียบเรื่องกระดูกมวยนะแต่ได้สูงได้ยาวแล้วก็มีวินาทีทองนะหัวจิตหัวใจผ่านนะหนูมองแล้วหนูชอบนะคะก็แล้วแต่เลยมันออกได้ทั้งสองเพราะชกกับมวยกระดูกนะคะชอบเก่าไปทางนั้นนะคะหนูชอบสดจะบทเก่าค่ะฟันธง คู่ที่3คู่เอกของรายการนะคะวูคองพักยก24เจอกับเพชรเมืองศรีทีเด็ด99นะคะ คู่นี้นะเป็นคู่เอกของรายการนะมุมแดงเป็นวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์หรือวูคองพักยก24นะอายุ20ปีนะก็เป็นดาวดังก็เป็นมวยเอกที่ศึกเจ้ามวยไทยเห็นเกือบเห็นบ่อยนะชกคู่เอกประจำนะสูง173เซนเป็นมวยจากคลองหลวงปทุมธานีการผ่านมวยกว่า60ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมนะคะก็น้ำหนักเป็นปล่อยอยู่ที่64กิโลเวทที่ชกลูกเก่ง134ไม่เกิน141ปอนด์นะคะก็เจ้า วูคองพักยก24หรือว่าเพชรแสนคมเกียรติจำรูนนะคนคนเดียวกันเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งขวางหน้าแทงแรงดีฟันศอกหมัดหนักต่อยแรงอาวุธหลากหลายก็ลูกชายเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะรูปร่างช่วงชกดีนะคะ3ฟอร์มล่าสุดของเขานะก็เคยชนะคะแนนศิลาเงินลานนาโฮมแอนด์เรสตอรองนะที่ศึกเจ้ามวยไทย130ปอนด์แล้วมาชก132ปอนด์มาชนะคะแนน มาแพ้คะแนนสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ที่ศึกมวยดีวิถีไทยล่าสุด132ปอนด์นะมาชนะคะแนนซันโบทีเด็ด99ที่ศึกเจ้ามวยไทยนะวันนี้ก็เจอกับมวยเฮียตีนะเจ้า เพชรเมืองศรีนะทีเด็ด99เมื่อก่อนชกช่อง7สีก็เป็นดาวดังนะคะหนูก็ติดตามเขาเก่านะพอหลังมาไม่ได้ชกช่อง7ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะเวลาเห็นก็จะตามจะเล่นเขาตลอดถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้ติดตามนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูทุกช่องนะคะวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะอายุ22ปีนะก็สูง173เซนติเมตรนะเท่ากันเลยนะเป็นมวยจากศรีสะเกษการผ่านมวยดีกว่า100ครั้งนะเป็นมวยขวามวยฝีมือนะซ้อมที่ทีเด็ด99นะหัวจิตหัวใจเก่าเกมนะหนูมองว่าเขา เก่าว่าน่าจะเรทเปิดเป็นต่อแน่ๆนะคะเพราะว่าน้ำหนักเป็นปอนด์63กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง130ไม่เกิน138ปอนด์นะคะเจ้าเพชรเมืองศรีเจี๊ยบรามอินทราหรือทีเด็ด99คนคนเดียวกันเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงหมัดหนักศอกแรงเป็นดาวดัง7สีมาก่อนนะคะก็ชกคู่1คู่2คู่3แล้วหลังๆย้ายศึก หรือเปล่าไม่รู้นะไม่ค่อยเห็นชกช่อง7ก็เลย เห็นแต่เวลาขึ้นรายการเห็นก็เชียร์ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้ติดตามนะแต่หนูชอบฝีมือมวยเขานะ3ฟอร์มล่าสุดของเขาเคยแพ้คะแนนสมรักน้อยนะมวยเด็ด789ที่ศึกเพชรยินดี132ปอนด์แล้วมาชก135ปอนด์นะมาแพ้น็อกยก1เด่นภูไทยที่ศึกวันล่าสุดมาแพ้น็อกยก1ให้มวยฝรั่งที่ศึกวันนะคะวันนี้นะก็ชอบก่อนทั้งชอบไปที่เพชรเมืองศรีนะชอบความเก่านะคะก็เบอร์มวยเขาเห็นมาตั้งแต่ชกช่อง7เขาก็ไม่แพ้ใครนะคะเขาสู้กับจอมพลันชัยเขาสามารถตีเสมอได้นะแต่ตามสายตาหนูก็เป็นแฟนคลับของทั้งคู่นะหนูมองว่าเขา ชูให้เขาชนะก็ได้แต่เขาเสมอจอมได้แปลว่าไม่ธรรมดานะชอบมากๆชอบไปที่เพชรเมืองศรีนะเก๋ากว่าค่ะฟันธง และคู่สี่นะคะฉัตรเพชรเกียรติธงยศเจอกับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยนะมวยบู๊กับบู๊เจอกันนะคะมุมแดงนะเจ้าฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะคะก็สไตล์มวยบู๊นะคู่นี้อาจจะมีวินาทีทองทั้งคู่นะอายุ 21 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากโคราชนะการผ่านมวยกว่า 40 ครั้งเป็นมวยไฟเตอร์นะคะก็ซ้อมที่เกียรติธงยศนครพนมน้ำหนักไปปล่อย 56 กิโลเวทที่โทรเก่ง 114 ไม่เกิน123 ปอนด์นะเจ้ากาหลงทอตอกดน้ำใสชื่อเดิมของเขานะเป็นมวยซ้ายเข่า เจอเข่านะแข้งซ้ายแรงเปิดเกมล็อกแรกฟัดตีเหนียวแน่นต้องเดินนะคะเดินดีนะติดติดเดินดีบู๊ดุดันนะก็สไตล์ไฟเตอร์นะมีหมัดหนักศอกแรงมวยเข่าบู๊ดุดันเดินอย่างเดียวนะคะ ก็วันนี้ก็เจอบู๊กับบู๊นะคะบู๊บุญกับ บู๊บุญเจอกันนะคะน่าสนุกนะคู่นี้นะน่าจะไม่ครบยกนะ มาดู3ฟอร์มก่อนนะคะก็เคย แพ้คะแนนสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะที่ศึกมวยไทยพันธมิตร112 ปอนด์มาชก113 ปอนด์อีกนะมาชนะมานะศักดิ์ตอย้ำสวนที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดมาชนะคะแนนมงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่113 ปอนด์นะคะ ก็ชนะ2แพ้1นะก่อนเขาเคยชนะน็อกยก2เจ้าบูธลีสอบุญมีฤทธิ์ด้วยนะแล้วก็ชนะ น็อกสมิงเหล็กก็ถือว่าฟอร์ม ดุดันฟอร์มดีนะเพิ่ง นับไปเลย5ไฟต์พ่าย2ชนะ3 6ไฟต์พ่าย2ชนะ4ถือว่า ฟอร์มสวยนะคะก็เจอกับนักชกรุ่น ราวคราวเดียวกัน20 ปีนะเจ้าเนรมิตนะส่วนสูงวัดได้165 เซนเป็นมวยมาจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชเจอกับมวยโคราชนะการผ่านมวยก็ไม่ห่างกันมาก33 ครั้งนะดูเป็นรองนะเป็นมวยทรงบู๊แต่ขาต่อยหมัดนะเจอกับมวยไฟเตอร์นะซ้อมที่เอนนี่มวยไทยยิมนะว่ามิน88น้ำหนักไปปล่อย58 กิโลเวทที่โชว์เก่ง117ไปก็127 ปอนด์นะเป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบหนับหมัดหนักศอกแรงนะคะก็บู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดนะเจอกับมวยไฟเตอร์นะคะ มวยเดินกับมวยเข่าแล้วก็มีหมัดหนักศอกแรงก็เตะ ก็สไตล์ ดุดันนะคะสไตล์แบบว่าไม่ค่อยมีเชิงอ่ะ3ฟอร์มล่าสุดนะคะก็เคยชนะน็อกยก2เทวฤทธิ์นะคะศึกเจ้ามวยไทย115 ปอนด์แล้วก็มาชนะน็อกยก1เพชรเมืองไทยสอนฤมลที่ศึกวันแชมเปี้ยนนะ114 ปอนด์ล่าสุดนะมาแพ้น็อกยก4ให้กับซันวิโอตอย้ำสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่115 ปอนด์นะคะ ก็ฟอร์มดุนะเขาเคยแพ้เปลวสีเงิน เคยสู้กับพลังทรัพย์เคย ซันวิโอคู่นี้ชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ
หนูมองว่าเขาเจอเบอร์มวยอย่างเปลวสีเงินเจ้าซันวีโอดูเบอร์มวยดีกว่านะก็แล้วแต่ชอบเลยนะเป็นมวย บูทั้งคู่นะคะโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่หนูชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะฟันธง
ที่เด็ดชอบก่อนช่างศึกเจ้ามวยไทยนะคู่หนึ่งชอบไปที่ยอดขุนทัพนะ มองว่าเก๋าเอาอยู่นะ หายไปนานก็ มองว่าไม่มีผลนะคะ และคู่2ชอบไปที่เพชรเรนูการผ่านมวยน้อยกว่า แต่ได้สูงได้ยาวนะ มีวินาทีทองทั้งคู่นะ และคู่3ชอบไปที่เพชรเมืองศรีเก๋าเอาอยู่ค่ะ ส่วนคู่4ก็ชอบไปที่เนรมิตนะ เบอร์มวยดีกว่า ฟันธง ก็ขอบคุณพักยก 24 @py24 @py24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะ พักยกระบบออโต้เล่นง่าย ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ รักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะพูดจาไม่ไพเราะหรือทำนิสัยไม่ดียังไงต้องขอโทษขออภัยทุกๆกรณีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนบางมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร